เทศบาลนครเกาะสมุยเปิดการอบรมเจ้าหน้าที่เทศกิจเสริมความรู้ด้านกฎหมาย วันที่ 14 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเพชรสมุย สำนักงานเทศบาลนครเกาะสมุย นายประเสริฐ รัตนวิชา ปลัดเทศบาล เป็นประธานเปิดการอบรมเจ้าหน้าที่เทศกิจประจำปีงบประมาณ 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม 2568 เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และทักษะการปฏิบัติงานด้านกฎหมายแก่เจ้าหน้าที่เทศกิจให้มีความถูกต้องชัดเจนและเป็นมาตรฐานเดียวกัน พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าร่วม โดยได้รับเกียรติจากนายปฏิญญา แสงนิล ผู้อำนวยการกองนิติการและบังคับคดีสำนักเทศกิจ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้หัวข้อ การปรับเป็นพินัย พร้อมยกตัวอย่างกรณีศึกษาและอธิบายขั้นตอนการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การอบรมครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของเทศบาลนครเกาะสมุย ที่มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพบุคลากร สนับสนุนการทำงานที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น อันจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากชุมชน